อยู่กับผม FS ลงแมวนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ NEWTHINGS CITY นะครับ มาเล่นได้นะครับ เซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะนะครับทุกคน ตอนดึก 200 บวกเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ 87 นะครับ มาเล่นได้นะครับ เซิร์ฟดีนะครับ มีคุณภาพมากเลยนะครับทุกคน ดูกระเป๋าเหมือน FiveM จริงนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว งานตกปลากันนะครับทุกคน ตกปลานะครับอย่างแรกให้เรา ไปที่กับกด Y กันนะครับทุกคน กด Y แล้วก็ GPS นะครับ ก็งานตกอยู่ตรงไหนนะครับทุกคน กดลงนะครับ แล้วก็หางานตกปลา นี่นะครับทุกคน งานตกปลา ริมนะครับ โอเคครับ เราก็ไปเบิกรถนะครับทุกคน ใกล้ๆผมเอง คนอื่นเดี๋ยวผมไปแนะนำตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับ จะรี โอเคนะครับ ถ้าเรามาแล้วนะครับทุกคนให้เรามาตรงนี้นะครับทุกคน ให้เราไปซื้อเหยื่อกับเบ็ดกันนะครับทุกคน งานนี้ AFK นะครับทุกคน ไปที่ตรงนี้ร้านค้านะครับ แล้วก็มันจะมี เหยื่อกับอะไรนะครับขนมปังกับ เบ็ดนะครับ เอาหยุดนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนผมอยู่ในเกมก่อน โอเคนะครับ ผมเข้าแล้วนะครับทุกคน ให้เรามาซื้อเหยื่อกับเบ็ดกันนะครับทุกคน เหยื่อเราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ไม่รู้ว่ามันเต็มเท่าไหร่นะครับทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหม ใคร อยากไปตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนนี่ ตรงจุดสีฟ้า จุดตกปลาเนี่ย คนใครจะไปก็ได้ ต้องมาเช่าเรือตรงนี้นะครับทุกคน จุดเช่าเรือนะครับทุกคน ใครอยากตกตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคน นี่นะครับ ใครอยากตกตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคน แต่ผมไม่ตกนะ ผมจะไปซื้อเรือ ให้ทุกคนดูนะครับทุกคน โอเค เสียงดังนะ เรือ โอเค เราก็กดเลยนะครับทุกคน คุณต้องการเช่าเรือ จะเช่าเรือในราคา ฮะ ฟรีเหรอ ฟรีอะไร เงินกูลด ไอ้เหี้ย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัด ตอนที่อยู่จุดสีฟ้านะครับทุกคน โอเคนะครับ พอเรามาเสร็จแล้วเราก็ เมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ลงนะครับทุกคน กดลงนะครับ เราก็ไปตกปลาตรงนี้นะครับทุกคน เราเอาเบ็ดไปมาที่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ใช้ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ได้เบ็ดแล้วใช่ไหมด้านหน้าเนี่ยโอเค เสร็จแล้วเรากด N นะครับทุกคน N กด N เลยนะครับ มันก็จะได้ auto นะครับอย่างนี้นะครับ
Patok.
มันก็จะได้
Ngaji duduk eh.
auto นะครับทุกคน
Ngaji mana? Tak tu. Situ lah. Keluar semua. Ngaji sore. Ringgit. Ayo je.
ได้ฉลามมานะครับทุกคน เราก็ตกเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ตัดตอนที่ตกปลาเสร็จแล้วแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคนะจริงๆผมทำยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะทุกคน
Duduk dia.
โอเคนะ ถ้าเราทำอะไรเสร็จแล้ว ถ้าเราตกปลาเสร็จแล้วนะครับ ใครว่าพอใจเท่านั้นแล้วก็ ขับเรือไปจอด ขับเรือไป
Wang.
ที่ไปจอดด้านหน้าเลยนะครับทุกคน ไปจอดตรงที่เรา ได้เรือมานะครับทุกคน
Hei, ki mek dah pakai nu.
โอเค ถ้าเรามาถึงแล้วใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยว
Sakit sini, Mami.
เราก็กระโดดเลย
Mi sakit sini.
โอเคนะครับ
Sini pula.
เราก็ไปขายนะครับทุกคน
Sakit sini, sakit situ. Makan. Makan kau tu banyak tak? Sakit pula dah.
เซิร์ฟนี้ทำงี้ได้ใช่ไหม ไม่ได้
Makan kau tu banyak ke?
ทำงี้
Kau tu.
โอเคนะครับ เราก็กดเบิกรถเลยนะครับทุกคน
Okey.
โอเคนะครับทุกคน เราก็ขับรถไปเลย ชน ขับรถไปตลาดนะครับทุกคน แป๊บนึงนะ นี่นะครับ ที่ GPS สถานที่ตกภัยสถานที่ทั่วไปนะครับ
Ni.
ใครยังไม่รู้นะแล้วก็ ไม่มานะครับ ตลาดมืด
Tak
ตลาดมีไหมอยู่ไหนวะ
Hei, kok iya dia tu? Dia ni. Tak ada.
ผมหาไม่เจอนะครับทุกคน ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับทุกคน ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับทุกคน รถล็อกนี้ ให้เราไปที่ตรงที่ผมบอกนะทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้ตลาดนะครับเซิร์ฟนี้ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคน
Tiga ni.
โอเคนะครับ ขับรถไปเลยละกัน ขับรถไปเลยละกัน ดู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  อุ้ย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 รถจะพัง
Kita.
โอเคนะทุกคน
Mami.
เราก็ขับรถไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ไปนะครับ เราต้องไปที่จุดหมายให้ทันเวลา เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาว เดี๋ยวคนดูไม่อยากดู หยอกหยอกคลิปยาวก็ดูนะครับทุกคน จะได้ ทำภารกิจของ YouTube ด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน ท่าทางในเซิร์ฟนี้โคตรโคตรน่ารักเลยทุกคน โคตรดีเลยนะครับทุกคน มีท่าจะเด้ง ท่า หายเช็ดแดงแดง ไหนวะท่าจะไม่ได้ละ
Baiklah,
ยกมืออันนี้ท่าใช่ไหมท่าทาง ช่างมันครับทุกคน เพิ่มเติม
Apa dah? Apa nah? Dah. Dah boleh.
สวัสดีครับเอ้ยเฮีย ถ้ายังสวยเลยทุกคนเอา ยกเลิกอ่ะ เอาชิบหายแล้ว ยกเลิกไง ลืมไปโอเคนะครับทุกคนมาถึงตลาดแล้วใช่ไหม ลืมไปนะครับเซิร์ฟนี้มีระบบทวิสด้วยนะครับทุกคน
Busu lagi dalam kotak tu.
อุ้ย
Apa?
หลุดอีกแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตอนที่คุณ
Tak apa.
โอเคนะครับระบบทวิสใช่ไหม ทวิสอันนี้ท่าทางไม่ใช่ ไหนวะ วิสนะครับ ระบบก็เป็นแบบนี้นะครับ เราพิมพ์ข้อความได้นะครับ ข้อความ แล้วก็ เราเอา
ของ ไปเป็นของ
ส่งรูปได้นะครับทุกคน โอเคนะ
ไปเลยไปไหนก็ไปเลย
ตลาดอยู่ตรงไหนวะน่าจะตรงนี้ไหม
ไปนู่น
ตรงนี้ไหมจำไม่
นี่มันก็ไอ้ปั๊บ
ใช่ ปะวะ ไม่ใช่โอ้
Tu air licin tu deh.
ชิบหายแล้วตลาดกูไม่รู้ด้วยตอนเนี้ย มาเล่น จำได้ตอนที่เล่นแบบโอ้โหโคตรนานเลย โอเค เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมอยู่จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ ผมไม่รู้จริงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะครับกันลานครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดเกิดเด็กใหม่ก็ตรงนี้ ผมเกิดตรงนี้นะ โอเคนะทุกคน เราก็มาตรงนี้นะ เข้ามาด้านในเลยนะ กดเอ็นเลยนะครับทุกคน อุ้ย กว่าจะเจอเนาะ เราจะขายปลาใช่ไหมนะทุกคน เราได้ปลาฉลามเท่าไหร่นะ ปลาฉลาม9เต่า9ขายปลานี้ก่อน ปลาฉลาม9 9
Ayah dak liak aja nak makan je.
เต่า9โอเคนะครับ แค่นี้ก็ได้เงินแล้วนะ งานตกปลา AFK ในเซิร์ฟ New Things City นะครับ โอเคนะครับ เซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะนะทุกคน อย่าลืมเข้ามาเล่นได้นะครับ สนุกมากเลย ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อนนะ